โย่ what's up สวัสดีค่ะทุกคน คราวนี้พบกับ kaze nohayasa กันอีกเช่นเคย วันนี้อยู่ในเกม Blank Dream อีกตามเคยเนาะ ก็ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เอา งง มอง ตอนนี้อยู่ใน part ที่ อะไรวะ ห้า น่าจะห้า ก็ไม่ได้เล่นนานเลยนะจ๊ะ แบบว่าคราวนี้ก็แบบ มาเล่นในวันหยุด แม่นานทีก็เราจะดองคลิปไว้ต่อไปเรื่อยๆ ผู้ไม่มีวันเล่นเกมจบ เดี๋ยว ไม่น่าใช่ ไปกันดีกว่า กดอะไรวะ กดเองลืมหมดเลย เอ้า มอง เอ๊ะ อะ อะไรเนี่ย มอง ก็คราวที่แล้วเราก็ไป เสร็จเรื่องเล่ามา คราวนี้เราก็ได้กุญแจทองมาแล้ว โลหิตภูมิจงชโลม กายาด้วยโลหิตสีแดงฉาน แล้วคุ้มข้างไปเสีย มอง ใช้กุญแจทอง ผมนี่ถอยเลย เปิดแล้วเซฟ ผมนี่ถอยเลย จะเกิดอะไรขึ้นไหม มอง ยินดีต้อนรับในท่านสุนัขจักรแห่งเลือด มันต้องเต็มไปด้วยเลือดแน่ พวกเราจะนำทางท่านไปยังกระจก ด้วยความเร็วไม่มีการขัดจังหวะใดๆเกิดขึ้น จริงเหรอ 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 พูดจริงเหรอ เฮ้ย ไม่น่าไว้ใจจุง ถ้ามีอะไรขัดนะ มอง เราจะไม่เดินตรงนั้นเด็ดขาด มอง ถ้าท่านเหนื่อยก็จงทานอาหารพวกนี้เถิด กองผลไม้สดจำนวนมาก ไหนอะ กินไม่เห็นได้เว้ย ถ้าชอบแล้วก็เชิญพักผ่อนได้ตามสบาย ว้าย ตกใจ ที่ไหนอีกวะเนี่ย ถ้าคุณต้องการ คุณสามารถพักผ่อนที่นี่ให้สบาย สักพักก็ได้ ก็จะอยู่ซ้ายมือของคุณ อยู่ทางซ้ายของคุณซ้ายมือ ทางซ้ายนี่เหรอ มีซัมติงไหม เฮ้ย ไม่มีอ่ะ เอาจริงดิ ทำไมมีเลือดเหรอกะ กระจกแสดงเงาสะท้อนของมิชิโร่แต่เธอรู้สึกไม่ดีแบบไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลย มองเข้าไปสิครับ ทำไมมีเลือดเหรอครับ มอง 2 ปีก่อนโรงเรียนมัธยมตอนต้น อ๋อ เฮ้ เธอมาสายนะอุซุย ก็ฉันต้องไปลงยิมนี่ ฉันไม่สนหรอก เอาการบ้านมาได้ละ เธอทำมาแล้วใช่ไหม พอดีไม่ลงมาทำการบ้านคณิตน่ะ ขอบใจนะ อุซุย ข้อไหนผิดเก็บ 1,000 เยนนะ เธอเลยนี่ แค่นี้คงไหวใช่ไหม นี่ฉันกำลังทำอะไรอยู่ ฉันใช้ชีวิตอยู่กับทาสกับพวกเศษเดนพวกนี้ นี่เธอฟังอยู่หรือเปล่า ชอบมือแบบนี้ตลอดเลยนะ สมแล้วที่เป็นอุซุยจอมหน้านิ่ง อ้าว อ๋อ เมื่อกี้ความคิดของนาง ตายละ พากซะ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะ คนในห้องน่ะ รู้นะว่า รู้ด้วยเหรอว่ามีเธออยู่ด้วยอะ ถ้าเธอไม่ทำตัวเด่นอะไรบ้างอะ ก็ไม่มีใครสังเกตเห็นเธอหรอกนะ ฉันทนกับพวกนี้มาได้ประมาณ3 เดือนแล้ว พวกนั้นก็แค่เครียดเพราะการสอบที่ใกล้เข้ามา ยังไงพวกนี้ก็ไม่ได้เข้าโรงเรียนดีๆอยู่แล้ว นั่นเป็นสิ่งที่ฉันคิดมาตลอด แต่ก็ลบล้างอารมณ์ทุกอย่างและอดทนต่อไป จากการเสียชีวิตของคุณปู่ศิลปินมีชื่อ ครอบครัวอุซุยของเราจึงอยู่กับการรับมรดกของคุณปู่ ฉันปรึกษาเรื่องนี้กับครอบครัวหรือจะหยุดมาโรงเรียนก็ไม่ได้ ตอนอยู่บ้านฉันดูแลครอบครัว พอมาอยู่ที่โรงเรียนก็ต้องมารับใช้พวกนี้อีก ฉันรู้สึกว่าตัวเองห่อเหี่ยว เหงา และสงสัยว่านี่ฉันมีชีวิตอยู่เพื่ออะไรกัน ฉันต่างหากที่เป็นคนที่ต้องเครียด ไม่ใช่พวกแกสักหน่อย นี่รู้หรือเปล่า เธอน่ะ ชอบ อะไรเนี่ย ซุป ชุดกุไล ชุดกุไลกุไลนะ แตกต่างกับรูปลักษณ์ภายนอกเลยแฮะ มองไม่เข้าใจ ฮะ ฮะ จริงเหรอ ใช่ อย่างพวกแนวกอธิกโลลิต้า ใช่ไหม เธอใส่ชุดพวกนั้นออกไปข้างนอกวันหยุดเนี่ยนะ น่าสนใจขึ้นมาแล้วสิ น่ารักจริงนะ อุซุย เธออยากจะเป็นเจ้าหญิงงั้นเหรอ อย่าเอารสนิยมคนอื่นมาพูดแบบนี้นะ ยายอะไรดี อยากจะด่า จะ ใหญ่ติด <laughs> เอาล่ะได้เวลาแล้ว เอาชุดเธอมาโชว์พวกเราหน่อยสิให้เราได้เห็นสักนิด อย่ามายุ่งกับเรื่องคลายเครียดของฉัน อย่ามายุ่งกับชีวิตส่วนตัวนอกโรงเรียนของฉันนะ นี่เธอฟังอยู่หรือเปล่าเอาชุดโปรดของเธอออกมาวันอาทิตย์อะไรแบบนี้สิเราจะจัดแฟชั่นโชว์กัน เธอจะรู้อะไรอุซุยน่ะมักจะทำตัวขรึมแล้วก็ขี้อายอยู่ตลอดแต่วันนั้นเธอได้เป็นเจ้าหญิงในชุดฟูฟ่องนะ โอ้น่ารักจริงๆเลย <laughs> อย่ายั่วโมโหฉันไปมากกว่านี้นะ หืม ตะกี้เธอจะพูดอะไรหรือเปล่า อะไรกันเธอจะหือเหรอ เฮ้เงียบก่อนสาวๆอุซุยอยากจะพูดอะไรน่ะหืม หยุด พอ ไม่ดีแล้วฉันเริ่มควบคุมอารมณ์ไม่ได้แล้ว ถ้าฉันเงียบพวกนั้นก็จะเบื่อไปเอง นี่มันไม่ฉลาดเลย เพราะงั้นได้โปรดมือของฉันก็ล้วงเข้าไปหยิบของที่อยู่ในกระเป๋าเสื้อเลยนะ ถ้าฉันหยิบมันออกมาก็โลกที่ฉันอยู่จะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง อะไรนะ พูดให้มันดังกว่านี้หน่อยสิอุซุยที่รัก หยุดได้แล้วยายพวก จับไป ใช่แล้วในตอนนั้นเองมิสุโร่ชยก็หยิบมีดเล่มเล็กที่ซ่อนไว้ออกมาแล้วเหวี่ยงเข้าใส่คนพวกนั้น สร้างรอยยาวสีแดงบนมือของเด็กสาวที่ยาวประมาณ6เซนติเมตร6เซน ฮะ หลังจากเหตุการณ์นั้นคุณครูก็ได้ยินเสียงกรีดร้องแล้ววิ่งมาทันที บาดแผลไม่ได้แรงอะไรเรื่องนี้จึงไม่มีผลต่อการเรียนของฉัน เดี๋ยวพวกนั้นก็ไม่กล้าเข้ามาใกล้ฉันอีกเลยจริงๆแล้วไม่มีใครในห้องเรียนกล้าเข้ามาหาฉันอีกเลย และพอพ่อกับแม่รู้เรื่องนี้เข้าแม่ฉันก็โกรธมากและตวาดฉัน แม่เริ่มเข้มงวดและเริ่มที่จะทำการอบรมฉัน เป็นความทรงจำนั่นเองสินะคราวนี้แค่ทำลายกระจกซะ เอาไงดี มีตอบยังไม่ใช่ตอนนี้ด้วยอยากรู้ว่าจะเป็นอะไรอ่ะไม่ยังไม่ใช่ตอนนี้ยังมีเรื่องต่อจากนี้ได้อีกก่อนหน้านี้เป็นแค่มุมมองในอดีตแต่นี่เป็นการทำซ้ำได้อีกครั้งหนึ่งแม้จะเป็นภาพมายาที่กระจกสร้างขึ้น แค่ภาพที่มีพื้นฐานมาจากความทรงจำของฉัน และจะรออะไรล่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเลือดและเสียงกรีดร้องจะทำให้ฉันได้สติคืนมาแต่ตอนนี้มันต่างกันออกไป ตอนนี้จิตใจของฉันเข้มแข็งขึ้นจากการเดินทางภายในโลกนี้ ฉันจะฆ่าพวกมัน ไม่ต้องให้ใครเหลือรอด ฉันมั่นใจว่าฉันทำได้ ฉันจะปลดปล่อยความเกลียดชังของตัวเอง ถ้าในกระจกนี้ฉันก็แก้แค้นได้ ถ้าเป็นที่นี่ฉันสามารถทำให้ไอ้พวกเวรพวกนี้ได้รับผลกรรมได้ มา Come on baby อย่านะหยุดนะ ไปตายซะ ไป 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 ไปแล้วหนึ่ง มา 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 Come on เราจะเป็นสาวยัน สาวยัน สาวยัน มาสิ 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 อ้า มาเลย ฉันกลัวแล้ว เดี๋ยวทำเราไม่ได้ปลดหยุดอย่าฆ่าฉันแบบอ้าไม่นะค่ะ ไปตายซะ อะไรกัน นี่มันง่ายได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย นี่มันรู้สึกดีขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ช่างง่ายดายขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย รู้สึกอย่างกับว่าไม่มีเรื่องอะไรสำคัญอีกต่อไปแล้ว อุ้ย ตกใจเสียงเอฟเฟกต์ ฉันคือเธอ และเธอก็คือฉัน โอ้ ตัวฉันที่น่าสงสาร แม้แต่เธอเองก็เสียสติภายในกระจกบานนั้นสินะ การมองดูอดีตของตัวเองนะ มันก็หมายถึงการเปิดบาดแผลเก่าขึ้นมานั้น การเปิดบาดแผลเก่าขึ้นมานั่นแหละ อุตส่าห์คิดว่าจะได้ผู้ปกครองในโลกคนใหม่แล้วเชียว สุดท้ายก็กลายเป็นแบบนี้ไปจนได้ เดี๋ยว ผู้ปกครองโลกคนใหม่ หมายความว่าไงหรอกกะ ลาก่อนนะ ฉันคงหวังให้เกิดเรื่องดีๆขึ้นไม่ได้แล้วล่ะ ฉากจบที่5 ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย เธอก็ด้วย หายไปในความบ้าคลั่ง มอง หมายความว่าไงอะนายผู้ใหม่ในโลก เธอมันหมายความว่าไงอะ แบดเอ็นสินะ มอง <laughs> ไม่ฉากจบที่5 มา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  เอาใหม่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  กระจกสะท้อน มองดู เอาไป เมื่อ2 ปีก่อนโรงเรียนมาตอนต้น อันนี้คาเซ่จะข้ามๆเลยนะ งอมงอม เฮ้ยธรรมศาสตร์นะฉันต้องไปลงยิมอ่ะไม่ฉันไม่สนใจหรอกนะ พอดีไม่มีลมพังกันเมื่อนี้เราฉันทำอะไรอยู่เสร็จหมดละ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 ประมาณเดือนหนึ่งนั่นเป็นสิ่งที่เสียชีวิตของปู่แต่ว่าฉันเหงาลำเธอนี่เธอรู้ป่ะจริงเหรอเออใช่พวกแนวโลลิต้าอะไรอย่างเงี้ยเหรอเรียบร้อยสิเอาฉันมาเธอหน่อยฉันจะชัดโชว์มันน่ารักจริงๆว่า ฟอฟอฟอ เธอจะหนีแล้วเหรอหยุดพอไม่ดีฉันอารมณ์ไม่ได้แล้ว เบื่อปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พูดให้ดังกว่านี้สู้สิที่รักพอได้แล้ว ใช่แล้วตอนนี้ซุยหยิบมีดเล่มดาวแดงเหลือ6 เซนติเมตรแล้วกินเหล้าพี่มาเลยแล้วล่ะแต่ละยายพวกนี้ก็ไม่เข้าใจฉันอีกสำหรับพ่อแม่ก็ตวาดฉันแล้วก็เข้มงวดอบรมฉันเป็นความจำแค่ทำลายกระจกซะเอามีดแทงคอตัวเองเลย โอเค พิง มันบอกว่าเรามาไม่ติดขัดแต่ไปนี่ติดขัดใช่ไหม มอง มิชิโร่มายืนอยู่หน้ากระจกอีกครั้ง แม้เธอยังรู้สึกถึงแรงในมือของเธอแต่กลับไม่มีรอยแผลจาก มีดบาดอยู่เลย ใช่แล้วในเทอมที่สองเอ้ยในเทอมที่3ปีที่2ของเรียนมัธยมต้นฉันใช้มีดเล่มนั้นทำร้ายคนพวกนั้น ผลจากการกระทำของฉันในครั้งนั้นทำให้สิ่งที่พวกท่านรักษาไว้สูญเปล่าไปทั้งหมด มันเหมือนกับว่าฉันได้ไปเหยียบกับระเบิดเข้า หลังจากนั้นแม่ของฉันก็ชอบโวยวายและเข้มงวดกับฉันมาก ท่านพยายามอย่างมากที่จะสอน ฉันในสิ่งที่ถูกต้อง และแล้วฉันก็สูญเสียที่ที่เป็นของฉัน ขณะที่มิชิโร่ได้ชิ้นส่วนของความทรงจำกลับคืนมา เธอรู้สึกว่าเธอสูญเสียบางสิ่งที่สำคัญไปทีละนิด จะมีอะไรไหมเนี่ย อย่ามีอะไรนะ อ้าว เฮ้ย กลับไม่ได้ เฮ้ย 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 มีประตูตรงนี้ อ้าย ประตูอะไรเนี่ย เฮ้ย ทางไปไหน อ๋อ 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 มอง โอ้โห นี่มันอีหยังก่อ กระจก กระจกไม่แสดงภาพอะไรเลย บางทีอาจจะมีเงื่อนไขบางอย่าง กระจกของ แสดงว่าต้องเป็นกระจกของคนอื่นแน่เลย คงไม่ใช่ของเรา อาจจะน่าจะเป็นสองคนนั้น เฮ้ย จะมีอะไรตามหลังมาไหมเนี่ย ไม่มีนะ ไม่มีนะ โอ้ โอเค ผ่านไปแล้ว โอ้ย หน้านี่ร้อนเลย มอง ก็ อย่างในตอนเราก็อันนี้เราก็ได้ น่าได้ ending ที่5 คิดว่าน่าจะเป็น bad ending ที่5 งอมงอม บอกตามตรงว่าผู้ปกครองโลกคนใหม่นี่คืออะไร เริ่มมีอะไรไม่ชอบมาพากล หรือเข้าไปงั้นเหรอ ไม่กลัวบ้างเหรอ กลัวเดะ เออ นี่หนูดูเหมือนว่าจะจำเรื่องของตัวเองได้ทีละนิดสินะได้ความมันเกิดขึ้นของว่าวันรู้สึกปกตินะ มันดูเป็นมันก็แค่ไม่คิดว่าเป็นแค่หิน ยังไปไม่ได้ ยังเหลืออีกด้านหนึ่ง ก็ตอนนี้ก็จบไปอีกประตูอีกบานหนึ่งแล้วนะเจ๊ะไม่เจ๊ะนะเจ๊ะ ก็ตอนนี้ขอจบ part นี้ไปแต่เพียงเท่านี้ ถ้าติดตามดูกันก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คาเซได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ ฉากนี้ไม่ค่อย มีอะไรให้น่ากลัวเท่าไหร่ จริงๆ <laughs> ถึงจะกังวลใจอยู่บ้างก็เถอะนะ บ๊ายบาย